Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับมาติดตามเรื่องนะครับเกี่ยวกับที่คุณใหม่หรือคุณธนาศักดิ์นะครับหนุ่มโรงงานนะครับที่ถูกนะครับช่างกฤษนะครับเรียกว่า ชู้ของเมียรักของตัวเองทำการฆ่าหรือฆาตกรรมนะครับ แล้วก็คนในนั้นเป็นกลุ่มนะครับ จำภาพได้ไหมครับที่เขา บุกไปนะครับขับรถนะครับมิตซูมิราจสีแดงนะครับตามประกบ แล้วก็ช่วยกันอุ้มขึ้นรถ ในรถนั้นมีอยู่ ถึงห้าคน นะครับมีอยู่ถึงห้าคน ซึ่งในรถนั้นเนี่ยนะครับ คณะที่ร่วมกันอุ้มเนี่ยนะครับที่อ้างว่าถูกหลอกไปอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนไปเนี่ยก็คือผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง รวมกับคนขับ นะครับเมื่อไปอุ้ม คุณใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ในกระบวนการก็ลงมาเพื่อขับรถมอเตอร์ไซค์ไป นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นต่างก็บอกว่าถูกหลอกให้ไป ซึ่งถูกจับทั้งหมดนะครับถูกจับทั้งหมด แต่ตอนนี้ก็ถูกเรียกว่าประกันตัวออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดนี่นะครับเรียกว่า ธนกิจ นะครับหรือช่างกิจ ล่าสุดนี้ครับคือช่างกิจเนี่ยนะฮะได้รับสารภาพแล้วนะครับว่า คนที่มัดมือมัดเท้า คุณใหม่นั่นก็คือ สองคนบนรถนั่นเองสองคนบนรถตอนนี้ยังไม่บอกชื่อนะครับยังไม่บอกชื่อนะครับข่าวออกมายังไม่บอกชื่อเป็นใครแต่สองคนบนรถแน่นอนนะครับ ผู้ชายสองคนบนรถด้วยนะครับนะผู้ชายสองคนบนรถ ก็จะมีใครครับ ก็คือมี แท็บนะครับมี สุขสงกรานต์นะฮะแล้วก็มีโอ๊ตใช่ไหมฮะ สามคนนี่แหละนะครับ มีสองคนเป็นคนมัดนะครับเอาละนะครับคืบหน้าขนาดนี้แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าตำรวจ นะจะทำยังไงเพราะทุกคนเนี่ย ก็ถูกเนี่ยประกันตัวไปก็มีอะไรฮะก็มีกำไร ที่ใช้อยู่ นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าคืบหน้าเป็นอันมากนะครับผมนะฮะ จากล่าสุดนะครับที่มีนักข่าวออกข่าวไปแล้วนะครับว่าช่างกฤษเอ่ยปากเองนะครับเรียกว่า ต่อมาก็ได้รับข่าวสารมากมายว่าตัวเองเนี่ยนะฮะก็ถูกหลอกนะครับมีการคบซ้อนถึงแปดโลกนะครับของผู้หญิง เรียกว่ารู้สึกเศร้าทีเดียวนะครับแล้วก็ไปไปมาๆนะครับช่างกฤษก็ได้รับสารภาพแล้วว่าตอนแรก ต่างก็บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนร่วมต่างก็บอกว่าไปช่วยอุ้มนะอุ้มจริง แต่พอมาถึง อู่ก็แยกไปใครไปมัน ต่างก็บอกว่า คุณใหม่นะครับกับช่างกิจอยู่ด้วยกัน ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นว่าอ้าว ถ้าช่างกิจกับใหม่อยู่ด้วยกันเคลียร์กันเนี่ย แล้วช่างกฤษจะผูกคนเดียวได้ยังไงก็ต้องต่อยตีกันสิ มีปริศนามาคิดกันมาตลอดว่าต้องมีใครช่วย ซึ่งช่างกิจเองก็ได้พูดแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ย จะมาอุ้มมาเคลียร์ อุ้มมาเคลียร์ก็คุยบนรถ เหมือนจะบอกว่าคุยบนรถด้วยซ้ำว่าจะเอายังไง จะถอยหรือจะยอมตาย นะครับนี่ช่างกิจว่านะครับ ได้คำตอบจากใหม่ว่า จะทำอะไรผมก็ทำ ผมไม่มีการถอย นะครับอย่างนี้นะฮะ เขาก็เกิดการบันดาลโทสะโมโหขึ้นมา ตรงนี้ไม่รู้ว่า คุยกันที่บ้านหรือคุยที่รถนะครับแต่ว่ามีการมัดมือมัดเท้าที่รถ หรือ นะครับ ช่างกิจบอกว่าไอ้คนช่วยมัดมือมัดเท้าก็คือสองคนบนรถ สองคนบนรถแสดงว่า ผูกแล้วก็เอาไปส่ง จากนั้นก็กระจายหายไปปัญหาคือไอ้คนที่รู้เรื่องทั้งหมด กลับออกมาแล้วไม่แจ้งความบอกว่าถูกหลอกก็ไม่แจ้งความ ไม่บอกพ่อแม่ว่าตัวเองไปทำอะไรเนี่ย ก็จะได้การแจ้งความเกิดขึ้นถ้าแจ้งความได้ทันป่านนี้ น้องใหม่ก็คงไม่ตาย นี่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับนะฮะ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่านะครับ ช่างกฤษได้รับสารภาพแล้วอันดับแรกก็คือแกเป็นคนยิงนั่นแหละ นะแต่ว่า ใครเป็นคนมัดมือมัดเท้า นะก็มีปริศนามากมายนะครับในสุดแล้วก็รู้แล้วนะครับแต่เขายังไม่บอกชื่อนะครับว่าเป็นใครแต่สองคนในรถนั่นแหละ ที่ร่วมมัดมือมัดเท้า แล้วก็ทำไมเชือกนั้นเป็นตัวทำให้ได้ความจริงมานะครับว่าเชือกนี้เป็นไฮไลท์ทีเดียวเพราะเชือกนี้แท้ๆครับ ไปตรวจแล้วนะครับปรากฏว่ามี ดี เอ็น เอ คนอยู่ในรถ ก็เลยมีการทำตอบมาว่าอ่ะแล้วใครล่ะ เพราะต่างก็ปฏิเสธนั่นก็บอกว่าถูกจับถูกนั่นถูกนี่มือไปสัมผัส นะครับ ในที่สุดแล้วก็ออกมาแล้วครับว่ามีคนช่วยมัด เอาละครับถ้ามีคนช่วยมัดก็แสดงว่า ร่วมกันฆ่าได้ไหม <laughs> นะฮะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับนะตอนนี้แต่ละคนก็ได้รับการ ปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าประกันตัวออกไปนะครับ ซึ่งเมื่อได้ยินข่าวนี้มาแล้วจากช่างกฤษ นะครับก็เรียกว่าหนาวกันทีเดียวนะครับ ส่วนกรณีที่นางพรเนี่ย มีส่วนร่วมรู้เห็นหรือไม่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับไม่มีการเชื่อมโยง ไม่มีการเชื่อมโยงนะครับข้อมูลนี้ยังไม่มีการคืบหน้านะครับว่า ฝ่ายหญิงเนี่ย มีส่วนรับรู้รู้เห็นหรือไม่นะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ส่วนตำรวจที่บอกว่าไม่มีข้อมูลการเชื่อมโยงใดๆทั้งนั้นทั้งนี้ก็รอฟังอีกทีนะครับเผื่อตำรวจเองก็อาจจะเก็บข้อมูลไว้ นะครับเก็บข้อมูลไว้ เพื่อไม่ให้ ข่าวมันกระจายไปก็ได้ครับ ติดตามเรื่องนี้ดีๆนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตอนนี้รู้แล้วว่า เชือก เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ครับก็ผูกมัดที่พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนร่วมก็ในที่สุดแล้ว ช่างกฤษก็เฉลยแล้วนะฮะว่าคนช่วยมัดมือมัดเท้ามีจริงๆอยู่บนรถสองคนแต่ไม่รู้เป็นใครนะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ